ไงพวก ฉันจันยูเอลี่จากโซล ฉันเป็นแฟนตัวยง K-POP คือใครจะไม่ชอบเลย ฉันน่ะแฟนพันธุ์แท้เลย ก่อนที่ฉันจะเล่าต่อ ช่วยกดไลค์และ Subscribe ด้วย พ่อแม่ของฉันเป็นทนายความที่เก่งมาก แต่พ่อแม่นั้นไม่เจ๋งเท่าไหร่ เพราะเขาปกป้องฉันมากเกินไป เพราะว่าฉันคลอดก่อนกำหนด แต่ตอนนี้ฉันโอเคแล้ว พอได้แล้ว แต่ไม่เลย
ห้ามปั่นจักรยานมันอันตรายมาก
ห้ามเล่นน้ำฝนเดี๋ยวจะเป็นหวัด
ห้ามไปเข้าใกล้เจ้าลูกหมานั่นสกปรกมีแต่เชื้อโรค
นอนบ้านเพื่อนเหรอ ไม่เด็ดขาดถ้าลูกโดนลักพาตัวล่ะ
เอ้ยฉันตั้งชื่อเล่นให้พวกเขาว่าคุณไม่และคุณนายห้าม พอโตขึ้น K-POP เลยเป็นทางออกเดียวของฉัน ฉันคลั่งวง K-POP มากๆ ทู เอ็น อี วัน Girl Generation Big Bang จากนั้นวง Dream ก็เปิดตัว พอฉันได้ยินเพลงแรกของพวกเขาฉันก็รักเลยอะเพราะวง Dream ฉันเลยได้เจอกับเพื่อนรัก มันเกิดขึ้นตอนที่เราใส่เสื้อเหมือนกันในวันแรกของการขึ้นมสอง แล้วมันก็อารมณ์แบบประมาณว่า ว้าว ฉันว่าคนนิสัยดีจะคิดเหมือนกันหวัดดี Dreamer
หวัดดีแฝดของฉัน
แอสตันกับฉันผูกพันกันในทันที พวกเราทำแฟนเพจวง Dream ด้วย ซึ่งดังพลุแตกไวกว่าป๊อปคอร์นที่สุกอีก มีแฟนคลับเป็นพันๆคนเลย ครั้งหนึ่งตอนเราขึ้นปีสุดท้าย เด็กเกเรบางคนเริ่มล้อโปสเตอร์ K-POP ในล็อกเกอร์ของพวกเรา
ถ้าสองคนอยู่มปลายแล้วยังไปติ่งวง K-POP อีกเหรอ <laughs> ไม่ได้เรื่องทั้งคู่เลย
แล้วใครที่ร้องไห้ในโรงยิมเมื่ออาทิตย์ก่อนเพราะโดนแฟนเมินกันเล่า
น้อยแน่แกฉันบอกให้หุบปากไงตอนนี้ดูซะแกบังคับให้ฉันทำเองนะ
พอพูดจบเขาก็ฉีกโปสเตอร์ออกมา และฉันก็โกรธมาก ฉันผลักเขาลงพื้นและหยุมหัวเขาสุดแรง ตอนนั้นเองครูในโรงยิมก็เห็นเรา และพาไปหาครูใหญ่ ฉันถูกพักการเรียน พ่อกับแม่ก็โกรธมาก และโทษว่าเป็นเพราะว่าฉันคลั่งวงดรีมเกินไป
ลูกห้ามฟังเพลงวงนี้อีกนักร้องนำที่ชื่อธัญญาเป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับเด็กๆอาทิตย์ก่อนพ่อเพิ่งเห็นข่าวในทีวีตอนเธอตบเพื่อนร่วมวงระหว่างคอนเสิร์ต
แล้วนั่นมันเกี่ยวอะไรกับที่หนูถูกพักการเรียนล่ะคะ
ลูกบ้าวง K-POP มากเกินไปแล้ว พอลูกทำนิสัยแบบนี้แล้วเราเลยตัดสินใจจะไม่อนุญาตให้ลูกไปคอนเสิร์ตวงดรีมสุดสัปดาห์นี้ เราจะไม่ปล่อยให้ลูกทำเรื่องบ้าบอยังไงก็เถอะ ลูกถูกกักบริเวณ
แล้วแม่ก็ฉีกตั๋วคอนเสิร์ตของฉัน โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้พระเจ้าแม่ทำอะไรลงไป หนูเกลียดทั้งคู่เลย ฉันกลับไปห้องแบบโมโหสุดๆ ฉันโทรหาแอสตันและเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง เขาสัญญาว่าจะหาทางให้เราเข้างานให้ได้ คืนงานคอนเสิร์ต ฉันโคตรสิ้นหวัง แอสตันก็เข้ามาทางหน้าต่างห้องของฉันพร้อมกับตั๋วในมือ โอ้พระเจ้า ทำยังไงถึงได้มาในนาทีสุดท้าย มันต้องแพงมากแน่เลย อย่าบอกนะว่านายทุบกระปุกหมูของตัวเอง อันนั้นนายออมตั้งแต่เด็กเลยนะ
เวลาเข้าตาจนก็ต้องงี้แหละ อีกอย่างมันก็คุ้มค่า และฉันก็ได้ตั๋ว Meet and Greet พิเศษมาด้วย ตื่นเต้นมากเลย
ฉันด้วย ฉันใจเต้นแรงมากตอนที่พวกเราแอบวิ่งหนีไปตามท้องถนน แต่ที่คอนเสิร์ตการแสดงของวงดูไม่ดีเลย พวกเขาเล่นไม่เข้าขากัน แถมยังเล่นโดนกันไปกันมา แต่แล้วจู่ๆธัญญาก็ฟาดกีตาร์ของเธอลงบนเวที และเพื่อนร่วมวงของเธอก็ดูหงุดหงิดสุดๆ โอ๊ย เธอนี่มันเจ้าแม่ดราม่าจริงๆเลย
ที่จริงฉันก็ชอบธัญญานะ แต่ก็จริงละ
หลังคอนเสิร์ตจบ แอสตันกับฉันก็ไป meet and greet แต่กลายเป็นว่าวงได้ยกเลิกมันไปแล้ว ทันใดนั้นแฟนคลับก็โกรธและโมโหมาก พวกเขาวิ่งไปที่หลังเวที เพื่อขอพบสมาชิกวงที่พวกเขาจ่ายเงินมาเพื่อจะได้เจอ ความวุ่นวายได้ปะทุขึ้นเรื่อยๆ และแฟนๆรวมถึงแอสตันก็ถูกพวกการ์ดจับเอาไว้ทั้งหมดเลย ฉันไม่รู้จะทำยังไงจึงวิ่งเข้าไปในรถตู้ใกล้ๆ และหลบอยู่ใต้เบาะ ถ้าพวกเขาเจอฉัน และโทรหาพ่อแม่แล้วก็หายนะแน่ๆ ต่อมาประตูรถก็เปิดออก และปรากฏว่านั่นคือธัญญา
เฮ้ยโชว์เละเทะวงเล่นไม่ตรงกับฉันเลยหยาบคายมาก
พอธัญญาเข้าไปด้านในของท้ายรถ ฉันก็คลานออกมาเพื่อจะหนีออก แต่ว่าฉันก็โดนธัญญาเห็นเข้า
อ่าฮะจับได้แล้วฉันจะเรียก security
ไม่นะได้โปรดล่ะ ดูสิ ฉันเป็นแฟนคลับที่ต่อคิวเพื่อ meet and greet ก่อนจะเกิดเรื่องบ้าๆนั่นเลยนะ
ฉันก็ไม่อยากยกเลิกแต่วงวุ่นวาย
โอเค งั้นฉันไปดีกว่า
ไม่ไม่มีอะไรโอเค รู้ไหมฉันเหนื่อยแค่ไหนฉันเหนื่อยหน่ายกับสัญญาโปรดิวเซอร์และโชว์พวกนี้มากฉันไม่มีเพื่อนเพื่อนร่วมวงก็เกลียดฉันและตอนนี้แฟนคลับก็ด้วยฉันแค่อยากพักแต่ฉันทำกันไม่ได้เพราะปาปารัสซี่ตามตูดฉันตลอดเลย
เฮ้ยธัญญา เธอคือซุปเปอร์สตาร์นะ เลิกสนผู้ที่เกลียดเธอแล้วไปพักเธอ หนีไปสักพักดีไหมล่ะ
เหมือนจะง่ายอะแต่ฉันอาจจะหนีไปได้นะนี่ถ้าฉันไปกับเธอล่ะ
โอ้ไม่ เออไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น เป็นความคิดที่แย่มาก เธอต้องอยู่นี่แหละ bye bye ฉันรีบกลับบ้านก่อนที่พ่อแม่จะรู้ว่าฉันหายไป ฉันแชทไปบอกให้แอสตันรู้ และฉันก็ปีนเข้าห้องทางหน้าต่าง และกระโดดขึ้นเตียง แต่ต่อมาธัญญาก็ตามเข้ามาด้วย นี่เธอตามฉันมาทำไมเนี่ย
ก็ฉันไม่มีที่ไปให้ฉันอยู่ด้วยนะ
ตอนนั้นเองแม่ก็เคาะประตู ฉันผลักธัญญาเข้าไปในตู้เสื้อผ้าแล้วก็เปิดประตู
เจนยูรี่แม่ได้ยินบางอย่าง
ฮะฮะชิวแม่คงได้ยินหนูจาม <laughs> งั้น good night นะคะ
ทำไมเสื้อผ้าลูกอยู่บนพื้นนอกตู้ล่ะแล้วแม่ต้องบอกอีกกี่ครั้งว่าให้เอากางเกงในเก็บเข้าตู้ทำไมนอนชุดนั้นและชุดที่แม่ซื้อให้ตอนวันเกิดล่ะให้ตายห้องลูกนี่กลิ่นเหมือนถุงเท้าเน่าเลย
โถแม่ปล่อยผ่านหนูสักวันเถอะนะ
แม่รู้ว่าลูกโกรธเพราะเราไม่ให้ลูกไปคอนเสิร์ตแต่ไม่ต้องพูดถึง
ก็ดี หนูไม่อยากพูดอะไรตอนนี้จริงๆอ่ะ Good night นะคะ พอแม่ออกไปแล้วธัญญาก็ออกมาจากตู้เสื้อผ้า
โอ้พระเจ้าเอาจริงดิแม่เธอโคตรน่ารำคาญเลยอ่ะทำให้นึกถึงผู้จัดการจู้จี้ของฉันเลย
นั่นหยาบคายนะ
ไม่สิ่งที่หยาบคายคือไม่มีใครปล่อยให้เรามีอิสระเราควรได้สนุกโดยไม่มีใครมาคอยขัดคอ
เออใช่ที่เธอพูดมันก็ถูก
ค่อยคุยกันพรุ่งนี้นะฉันต้องนอนแล้ว
พูดจบเธอก็ยึดเตียงฉันและให้ฉันไปนอนโซฟา เช้าวันต่อมาข่าวธัญญาหายตัวไปก็กลายเป็นกระแสไวรัลและตำรวจก็กำลังตามหาเธอทั่วทั้งเมือง นี่เธอเห็นนี่หรือยัง
เห็นฉันชอบมากแฟนๆและวงกังวลแทบตาย
จะบอกทุกคนหน่อยไหมว่าเธอสบายดี
<laughs> คนมักไม่พอใจกับสิ่งที่มีจนกว่าจะเสียมันไปให้ทุกคนนึกถึงฉันอีกหน่อยเถอะทีนี้ก็ออกไปสนุกกันแน่นอนเธอต้องหาอะไรมาปลอมตัวให้ฉัน
แต่ฉันต้องไปเรียนนะ
ไว้ที่หลังนะ
แต่แหมมีนักร้อง K-POP ขอให้ฉันอยู่กับเธอเลยนะ เอางั้นก็ได้ ฉันเลยโดดเรียนและทำให้ทุกคนจำธัญญาไม่ได้ แล้วพวกเราก็ไปห้างกัน พวกเราเดินช้อปปิ้ง และเดินผ่านเด็กน้อยที่กำลังกินไอติม แล้วธัญญาก็หยุดจึก
ฉันอยากกินนั่น
โอเคเดี๋ยวฉันซื้อให้นะ
ไม่ไม่ไม่อยากได้อันนั้นไอติมของเขาเนี่ยช็อกโกแลตกับวานิลาเข้ากันอย่าง perfect โรยเกล็ดน้ำตาลที่ฉันชอบด้วยเอาล่ะหนุ่มน้อยเอาไหมฉันฉันคือซูเปอร์สตาร์ธัญญา
แต่หนุ่มน้อยคนนั้นไม่ยอมแบ่งไอติมและเริ่มร้องไห้แล้วธัญญาก็ปัดมือเขาจนไอติมนั่นหล่นก่อนจะวิ่งมาคว้ามือฉันและบอกให้ฉันวิ่งนั่นทำบ้าอะไรของเธอถ้าอยากไปจุดสนใจด้วยการบอกคนอื่นว่าเธอเป็นใครหรือไงฮะ
ใครจะไปเชื่อเด็กบื้อนั่นล่ะไปเถอะไปดูเครื่องสำอางกัน
ที่เซโฟราเซลล์สาวหยาบคายกับฉันนิดหน่อยธัญญาก็เลยแกล้งสลับสินค้าไปเรื่อยๆตอนที่เซลล์มองไม่เห็นแล้วพวกเราก็เดินออกมาตามปกติก่อนจะแอบดูและหัวเราะอยู่ด้านนอกตอนเห็นเธอโกรธและงงงวยกับของที่เละเทะตุ้มเป๊ะพอเราเดินผ่านร้านรองเท้าฉันก็มองจ้องรองเท้าคู่ที่เล็งมันนาน
เธอชอบเหรอ
ใช่แต่แม่เขาไม่ซื้อให้หรอกเพราะว่ามันแพงมากเลย
ไปลองกันเถอะ
เวะฉันลองคู่นั้นแล้วมันก็พอดีมากๆ
ดูเหมาะกับเธอมากเลยเธอเอาไปเลยสิเอานะคนขายยุ่งอยู่แค่เดินออกมาตามปกติอย่างมั่นใจ
แต่
ไม่มีแต่
ถึงจะรู้สึกกลัวมากธัญญาก็ยังโน้มน้าวให้ฉันใส่มันออกมาไม่รู้เลยว่าฉันทำได้ยังไงฉันกลั้นหายใจตลอดการเดินจนกระทั่งเราถึงมุมหนึ่งของห้างนี่มันผิดมากเลยนะธัญญาเธอบ้าไปแล้ว
แต่ฉันตลกใช่ปะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะพูดงี้นะแต่ใช่เธอตลกมากแถมนี้มันก็น่าตื่นเต้นวันต่อมาธัญญาก็ให้ฉันหยุดเรียนอีกและครั้งนี้ฉันก็มีไอเดียดีๆฉันปิดตาแอสตันและพาเขามาที่ห้องและเขาเกือบล้มหน้าหงายเมื่อตอนที่เห็นธัญญาแอสตัน
อ๋อ
<laughs> พูดอะไรหน่อย
เออฉันกำลังคิดว่าทำไมธัญญาคือธัญญาทำไมเธอถึงอยู่นี่ใครก็ได้ช่วยหยิกหรือต่อยฉันทีสิฉันประสาทหลอนแน่ๆเลย
เขาคือแฟนเธอเหรอเขาดูประหลาดมากเลย
หลายวันต่อมาแอสตันเหมือนกับลูกหมาสุด love ของธัญญาเลยตอนแรกเธอก็ดูรำคาญเขาแต่ไม่นานเธอก็ดูสนุกกับคำชมไม่รู้จบของเขาและเริ่มใจอ่อนพออยู่ด้วยกันสามคนแล้วพวกเราก็ได้มีสัปดาห์ที่ดีที่สุดแต่จากนั้นพ่อแม่ก็ได้รับจดหมายที่ฉันไม่ได้ไปเรียนจากโรงเรียน
นี่มันอะไรกันลูกไปไหนมาเจนยูรี่
ลูกมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคบกับเด็กมีปัญหาเหรอลูกติดยาเหรอ
ฮะพ่อกับแม่ก็คิดแต่ว่าจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับหนูรู้สึกเหมือนถูกกักขังเลยนะให้หนูได้ใช้ชีวิตของตัวเองบ้างเถอะฉันวิ่งเข้าห้องและปิดประตูแต่ธัญญากับแอสตันอยู่ในนั้นเพราะว่าเข้ามาจากทางหน้าต่างตอนร้องไห้แอสตันก็กอดฉันเอาไว้
ไม่แปลกที่พวกเขาจะรุนแรงพวกเขาก็แค่เป็นห่วงเธอ
เป็นห่วงเหรอล้อเล่นหรือเปล่าพวกเขาควบคุมมากกว่าบางคนก็ชอบเจ้ากี้เจ้าการใส่คนรอบข้าง
พวกเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
เธอพูดถูกเหมือนพวกเขามีเป้าหมายเดียวคือควบคุมชีวิตของฉันตลอดไปถ้านายจะแก้ต่างให้พวกเขานะแอสตันฉันไม่อยากได้ยินนายควรเข้าข้างฉันร้อยเปอร์เซ็นต์สิเราเป็นเพื่อนกันนะ
แน่นอนอยู่แล้วแต่
ไปเถอะได้โปรดหลังจากแอสตันไปธัญญาก็ฟังอย่างเห็นใจขณะที่ฉันระบายความคับข้องใจทั้งหมดและพวกเราก็ตัดสินใจว่าจะลืมการเป็นเด็กดีไปซะฉันจะสิบแปดแล้วนะถึงเวลาของฉันแล้ววันต่อมาพ่อก็มาส่งฉันที่โรงเรียนโดยไม่สงสัยอะไรฉันฉันโดดเรียนแล้วก็ไปร้านสักกับธัญญาทันทีแต่พอพวกเราไปถึงที่นั่นแล้วฉันก็กลัวมันดูน่าจะเจ็บนะ
ไม่เอานะไม่เห็นต้องกลัวเลยสนแค่การสักก็พอ
ฉันไม่แน่ใจแล้ว
ปอดแหกก็ได้แล้วถ้าเจาะล่ะ
ตอนแรกฉันกะว่าจะแค่เจาะหู แต่ธัญญาท้ายฉันเจาะสะดือ ฉันไม่อยากจะให้เธอว่าฉันขี้ขลาดอีก ฉันก็เลยยอมไป น่าแปลกที่ฉันชอบมันแฮะ
นั่นแหละสาวชีวิตตัวเองใช้ซะ
ใช่เลย ธัญญายังคงอยู่ต่อ และฉันก็มีความสุข เราสนุกกันมากๆ ฉันยังหวังว่าแอสตันจะมาสนุกกับเราด้วย แต่เขาไม่ตอบแชทฉันเลย แถมบล็อกใส่ฉันในโลกโซเชียลด้วย วันหนึ่งฉันกับธัญญาเดินเล่นที่ห้าง ธัญญาไปเข้าห้องน้ำ และฉันก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคย
นั่งด้วยได้ไหม
นายต้องการอะไร
ฉันคิดถึงเธอมาหลายวันแล้ว
งั้นเหรอ นายไม่โทรมา นายไม่ตอบแชท แถมยังบล็อกใส่ฉันอีก ใจแคบมากๆเลยนะ
อะไรนะ ก็เธอบอกฉันเองว่าให้อยู่ห่างๆไม่ใช่เหรอ
ฉันตกใจมากเมื่อแอสตันเอาข้อความให้ดู แต่ฉันไม่เคยส่งมันเลยนะ และเดาดูสิ เบอร์กับบัญชีโซเชียลของแอสตันโดนบล็อกจากฝั่งทางฉัน แต่ที่แน่ๆมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำแบบนั้น เป็นไปได้ยังไง
จะใครเล่าก็ต้องเป็นธัญญาอยู่แล้วแง่ซะที่เล่นสกปรกแบบนี้ ฉันไม่มีทางเลิกเป็นเพื่อนกับเธอ แล้วธัญญาก็เอาแต่พูดว่าพ่อแม่เป็นคนควบคุมเธอ ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นหล่อนมาโดยตลอด
ตอนนั้นเองธัญญาก็มาแล้วก็ดูโกรธมากๆ
อย่าไปฟังเขาแจนยูรี่เขาโกหก
เขาจะโกหกเพื่อ
โธ่ได้โปรดเขามันบ้าไม่เห็นหรอว่าเขามองเธอยังไงเหมือนพวกโรคจิตคลั่งรักที่คลั่งไคล้เธอเลยอ่ะเขายอมรับกับฉันด้วยนะและฉันก็ต้องบอกเขาไปว่าเธอไม่สนใจซึ่งทำให้เขาโกรธมากๆฉันช่วยเธอจากตาบ้านี่เชื่อสิเธอไม่ต้องให้เขาทำให้เธอผิดหวังและอึดอัดกับการทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ฉันมองไปที่แอสตันแล้วก็ต้องตกใจมากๆ แอสตัน นี่นายรู้สึกดีกับฉันเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ใจฉันเป็นของเธอแจนยูรี่ ฉันทนเห็นคนอื่นอยู่ใกล้เธอไม่ได้อีกแล้ว เธอเหมือนกับยาเสพติด <laughs>
<laughs> โอเค โอเค ไม่ไหวแล้ว นี่มันตลกมากเลย
ฮะตลกอะไรนักหนา
นี่ธัญญา ฉันเป็นแฟนตัวยงก็จริง แต่แอสตันหลงฉันเนี่ยมันบ้าบอมากๆ ฉันรู้จักเพื่อนซีฉันดี และเธอพยายามแทรกกลางระหว่างเรา บ้านของฉันไม่ต้อนรับเธออีกแล้ว เพราะงั้นช่วยออกไปตั้งแต่วันนี้เลย รู้อะไรไหม ฉันขอให้เพื่อนร่วมวงเตะเธอออก เพราะว่าเธอไม่ใช่คนดีเลย แล้วธัญญาก็จ้องมองเรา เธอกรีดร้องด้วยความโกรธ ก่อนจะเดินจากไป ฉันกับแอสตันแปะมือและกอดกัน พวกเราเดินกลับบ้าน แต่แล้วก็ต้องเจอกับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ ตำรวจอยู่เต็มหน้าบ้านไปหมด
คุณแจนยูรีแอสตันพวกคุณถูกจับข้อหาลักพาตัวธัญญา
อะไรกันเนี่ยพ่อแม่ของฉันไม่อยู่บ้านและแอสตันก็ไม่มีทางเลือก จึงต้องปล่อยให้ตำรวจคุมตัวเราขึ้นรถไป พระเจ้า พวกเขาต้องฆ่าฉันแน่ถ้ารู้เรื่อง ฉันพร้อมร้องตะโกนแล้วชีวิตนี้ แต่พอพ่อแม่ฉันมาถึงสถานีตำรวจ พวกเขาก็ไปโกรธตำรวจแทนซะงั้น
กล้าได้ยังไงมาจับลูกสาวเรากับเพื่อนของเธอ
นี่คุณจับพวกเขาไว้ในห้องขังโดยที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยนะ
พ่อแม่ฉันเป็นทนายที่เก่งมาก พวกเราได้ออกจากที่นั่นในทันทีเลย ฉันเล่าให้พ่อแม่ฟังทุกอย่าง และพวกเขาก็กอดฉัน แม่ พ่อ หนูน่าจะบอกไปว่าธัญญาซ่อนอยู่ในห้องของหนู
ไม่เพราะว่ามันเป็นความผิดของพวกเราพ่อกับแม่เข้มงวดกับลูกตลอดลูกเลยไม่กล้าที่จะเข้าหาและไม่สบายใจที่จะบอก
แต่เราสัญญาว่าต่อจากนี้เราจะไม่เข้มงวดเราจะให้ลูกเรียนรู้จากประสบการณ์ของลูกเองน่าจะทำให้ลูกเป็นคนที่ดีขึ้นและไม่ว่ายังไงเราก็จะอยู่เคียงข้างลูก
วันต่อมาก็มีพวกนักข่าวเต็มหน้าบ้านฉันเลย กลายเป็นว่าธัญญาไปให้สัมภาษณ์กับช่อง ที เอ็ม ซี ว่าเธอโดนจับตัวโดยแฟนคลับโรคจิต และตอนนี้ประชาชนอยากรุมถึงเรา และฉันก็ตัดสินใจว่าจะต้องเผชิญหน้ากับยายตีสองหน้านั้นสักครั้ง ร้อยวันต่อมาแอสตันกับฉันเห็นจากสตอรี่อินสตาแกรมของธัญญาว่าเธอมาทำเล็บที่ร้านเสริมสวยนี่ เราบุกล้อมเธอทันที ฉันมองเธอเป็นเพื่อน ให้ที่พักเธอ และเธอตอบแทนฉันอย่างนี้เหรอ บอกทุกคนว่าฉันจับตัวเธอมาเนี่ยนะ
ทำไมเธอต้องโกหกด้วยธัญญา
ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ ฉันต้องเป็นจุดสนใจสิ ที่รักไม่มีการโฆษณาไหนแย่เลยนะ ช่วงนี้ข่าวไม่กระทบอะไรฉัน เพราะมีความเห็นใจจากผู้คน ที่ฉันตกเป็นเหยื่อแฟนคลับที่ลักพาตัว อีกอย่างก็ดีที่ได้จัดการกับเธอด้วย มันทำให้ฉันคิดได้เหมือนพวกเธอเป็นหุ่นเชิดในมือของฉันจริงๆ <laughs> ยังไงก็เถอะ ตอนนี้เพื่อนร่วมวงโง่ๆก็ไม่กล้าไล่ฉันออก เพราะฉันผ่านอะไรมาเยอะ ไปซะ และปล่อยให้ฉันทำเล็บอย่างสงบเถอะ
แล้วเธอจะต้องชดใช้ธัญญา
จ้า คนก็คงเชื่อเธอมากกว่าฉัน อย่าให้ตัวเองต้องอับอายเลย ไปซะ หรือจะให้ฉันกุเรื่องโกหกเพิ่ม เอาเธอทั้งคู่เข้าคุกดีละ
แต่แล้วฉันกับแอสตันก็เริ่มหัวเราะ แล้วเราก็โชว์มือถือให้เธอดู
อ๋อใช่ ทักทายแฟนๆหน่อยธัญญา
เราไลฟ์มาสักพักแล้วบนแฟนเพจของเธอ แล้วทุกอย่างก็จบลงแบบนั้นสำหรับธัญญา พอสื่อรู้ความจริงแล้ว เธอก็โดนเตะออกจากวงการทันที แล้วแฟนคลับก็ต่อต้านเธอ ต่อมาเธอก็โดนระงับทวิตเตอร์ จากนั้นพ่อแม่ของฉันก็ฟ้องเธอข้อหาหมิ่นประมาทแถมชนะด้วย สมควรโดนแล้ว ส่วนวงดรีมก็ได้นักร้องนำคนใหม่สุดน่าทึ่ง และฉันกับแอสเตอร์ก็ยังคงเป็นแฟนตัวยง อย่าให้ใครมาบงการคุณ เป็นนายตัวเองเถอะ